สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดู เสื้อฝา Click-125 นะครับทำสเต็ป58 วาล์วโซนะครับ อันนี้เป็นฝาสูบนะครับ ก็ เป็นลูกโซนิกนะครับแล้วก็คว้านตีปอกด้วยนะครับตีปอกขนาด64มิลนะครับ นี่นะครับผม เป็นปอก64มิลนะครับแล้วก็ใส่ลูกโซได้เลยนะครับสลัก13สลัก13เดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ก้านเดิมได้ไม่ต้องเปลี่ยนก้านนะครับเพราะว่าก้านเดิมเนี่ยมันใช้สลัก13เรามาดูฝากันนะครับ ก็ฝาเป็นสเต็ป28 24นะครับหรือวาล์วโซนะครับ นี่นะครับผม ฝาคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หลังวาล์วสามารถใช้สปริงวาล์วโซได้นะครับ หรือลูกค้ามีสปริงวาล์วแต่งก็สามารถใช้ได้ ฝาตัวนี้ ลูกค้าสามารถ ใช้แคนยกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะยก6กว่า7มิลก็ได้นะครับมันไม่มีชนแน่นอนครับระยะแลบตรงนี้จะอยู่ประมาณ 4.2 นะครับส่วนหลังวาล์ว ไม่มีเกี่ยวเฉียวชนกับซิงเกิลวาล์วแน่นอนนะครับเพราะว่าหลอดวาล์วต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ประมาณ 3.5 มิลนะครับ นี่นะครับผม ดำๆนี่คือน้ำมันนะครับ เราจะใส่ให้ไปทุกฝานะครับเพื่อกันสนิมไว้นะครับระหว่างขนส่งนะครับผม นี่นะครับส่วนลูกค้าถ้าเจอ ดอกแน่นๆ เอากระดาษทรายถูปลายก้านนะครับอย่า reamer นะครับถ้า reamer ปุ๊บเรียบร้อยนะครับอนาคต หลอดวาล์วหลวมนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจ Click-125 นะครับหรือ PC 125 เหมือนกันนะครับสามารถส่งมาทำได้นะครับอันนี้อัพเป็น สเต็ปลูก58 วาล์วโซนะครับผมก็สนใจทักมาได้นะครับทางเพจทางไลน์ทางเบอร์โทรได้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับขอบคุณครับ